อ่ะ Top สิบ Supply Chain ทิศทางในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจริง ๆ แล้ว เอ่ออีกสัก ไม่เกิน สาม สี่ ห้า เดือนก็จะมีตัวออกมาใหม่ ตัว report ตัวเนี้ยนะครับ ทาง เอ เอส ซี เอ็ม หรือ Association for Supply Chain Management เนี่ย แต่เขาทำวิจัยนะเขาก็จะมีในในใน paper ฉบับเนี้ยนะครับ เขา เขาอธิบายเหมือนกันว่าเขาทำ research อะไรยังไงนะนะครับ ประมาณว่ามีกลุ่มคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องต่างๆนะครับ เป็น เป็นหลักร้อยแล้วก็ research ทำวิจัยหนังสือบทความต่างๆ เป็นพัน นะครับ เพื่อจะสรุปว่า Top สิบ Supply Chain นะครับ Top สิบ Supply Chain ของ ทิศทางของ Supply Chain ที่เป็นตัว สิบ หลักๆเนี่ยจะมีอะไรบ้างในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ หรือไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะฮะโอเค อันนี้คือสิ่งที่ เขาเล่านะครับเดี๋ยวผมจะลองหน้าจอแบบใหม่เนาะ โอ้ ไม่ได้ ฮะกลับมาใหม่ เอาแบบนี้แล้วกัน หน้านี้น่าสนใจนะครับ สองพันยี่สิบสี่ การจัดลำดับ สิบ ตำแหน่งแรกเนี่ยนะครับ ก็จะมี นะครับ สิ่งอ่านะครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเค ผมอยากรู้ว่าเมาส์มันออกหน้าจอไหม <laughs> ออกไหม แดงๆ เห็นจุดแดงๆไหมนะครับ แต่อันดับหนึ่งคือ Digital Supply Chain อันที่สองคือ Big Data and Analytics นะครับ อันดับที่ สาม ก็จะเป็นเรื่องของ เอ ไอ นะครับ อันที่ สี่ ก็การลงทุนใน Supply Chain ก็คือพูดถึงงานระบบ แล้วก็การอบรมคนนะครับ อันดับที่ ห้า ก็เป็นเรื่องของการลงทุนในเรื่องของ visibility นะครับ traceability แล้วก็ การ บ่งชี้ตำแหน่งทางอัจฉริยะ location intelligence ไอ้ตัวข้อห้าเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยว จะกลับมาแวะๆให้ฟังนะครับ ข้อ หก เป็นเรื่องของการจัดการเรื่อง disruption หรือหยุดชะงัก แล้วก็การบริหารความเสี่ยงนะครับ แล้วก็เรื่องที่ สิบ เรื่องที่ เจ็ด เป็นเรื่องของ agility and resilience ทำยังไงให้ supply chain เรามีความ คล่องตัวและก็มีความยืดหยุ่นไปพร้อม ๆ กัน เรื่องที่จริงเรื่องที่ เจ็ด เป็นเรื่องที่ท้าทายมากนะครับ เรื่องที่ แปด เป็นเรื่อง supply chain cyber security ก็ เรื่อง cyber security ผมว่าทุกคนก็คงทราบกันอยู่นะครับวันนั้นเองผมก็โดนอีเมลเข้ามาเลยนะ <laughs> ยังเผลอตัวเข้าไปกดเลยนะนะครับ อีเมลเข้ามาเป็นที่วันนั้นก็ยังมีไลน์แจ้งมาเนาะเขาแจ้งปลอมลิงก์มาเป็น Netflix บอกว่าบัญชีคุณไม่ได้ต่ออายุจุด ข้อมูลผิดพลาดให้กรอกข้อมูล เนี่ยขนาดเราว่าเราตามข่าวดีเรายังเผลอกดไปนะนะครับ เรายังเผลอกดไปเลย โชคดี Windows เตือนว่าเว็บไซต์ที่จะวิ่งไปเนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือเป็นใช่ใช่อะไร จำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่แปลว่าประมาณว่าเป็นเว็บไซต์ที่ไม่น่าเชื่อถือนะครับ อาจจะเป็นเว็บไซต์หลอกลวง ก็เลยเอะใจมานั่งดูลิงก์ที่เขาให้มาดีๆอ้าวไม่ใช่ Netflix นะครับ พอหลังจากนั้นมา มีเตือนมาเป็นระบาดคิดดูก็เลยเอะใจนะครับ นี่ถ้าเกิดสมมุติใช้มือถือแล้วกดเผลอๆเพลินๆไปเนี่ย เพราะมันให้กรอกบัตรเครดิตไง มันจะบอกให้เราสมัครสมาชิก reset อะไรใหม่อะเรื่องยาวแน่เลย ยังไงเพื่อนๆฟังแล้วก็ระวังกันนะครับบางทีเผลอตัวแวบเดียว ก็เรื่องนี้เรื่องของ supply chain cyber security หรือถ้ามันถ้าเราดูแลไม่ดีเนี่ยมันกระทบกันหมด สมัยก่อนก่อนทำงานก็โดนไปทีหนึ่ง <laughs> นะครับ สมัยก่อนเราทำงานไปทีหนึ่งช่วงนั้นที่เขาเรียกว่าไออีเมลพวกเนี้ย ก็คนั้นหลอกผมเนียนมากเลยนะครับ ตอนนั้นผมเป็น supply chain director ใช่ป่ะ มันก็มีเมลมามาจาก FedEx เนี่ย FedEx ก็เป็นขนส่งที่เรารู้จักกันแหละ แล้วบอกว่าคุณมี shipment นะโน่นนี่นั่น ผมก็เผลอกดผมกดปิ๊กไป สักพักแล้ว ไอ ที ผู้จัดการฝ่าย ไอ ที เดินมาเลย บอกพี่เอกพี่เอก พี่ไปกดเมลหลอก ซึ่งเมลนั้นจริง ๆ เราเรา เราทำกันเอง หมายถึงภายในเขาระบบของทาง global ก็ทำว่าเขาจะสุ่มเพื่อทดสอบดูว่าใครมีความเสี่ยงในการที่จะโดนหลอก ผมโดนเองเลย Supply Chain Director เขาเลยให้ผมไปนั่งเรียนนะอะไรนะ e-learning ของเขาอะเพื่อให้รู้จักมากขึ้น นะข้อแปด Cyber Security มีใครเคยโดน เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหมบริษัทมีส่งเมลหลอกกันเองไหมเพื่อให้เราเองเผลอกดเข้าไปแล้วก็ <laughs> ต้องมานั่งเรียน e-learning นะนะครับ โอเค ข้อ เก้า เป็นเรื่องของ Green และ Circular Supply Chain อ่าวันนี้เราผมได้นั่งก็วันนี้ผมได้นั่งคุยกับ ท่าน รองผอจาก ตลาดหลักทรัพย์เนาะเรื่องเกี่ยวกับอบรมปีหน้านะครับ ก็คุยกันเรื่อง sustainable supply chain เราคุยกันคำว่า green supply chain กับ sustainable supply chain ต่างกันอย่างไร เพื่อนๆว่า green supply chain กับ sustainable supply chain ต่างกันยังไงนะนะครับ ลองพิมพ์มานะ เราเดี๋ยวเรามาคุยกัน green supply chain กับ sustainable supply chain นะครับ ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญอยู่นะครับ green กับ green supply chain กับ sustainable เหมือนหรือไม่เหมือนกันยังไงนะครับนะฮะข้อ สิบ ก็เป็น geopolitical นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของความเสี่ยงที่เกิดจาก กรณีปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับ แล้วก็ทิศทางของการทำ deglobalization เขาใช้คำนี้ฮะ deglobalization นะครับตรงนี้นะ ข้อ สิบ เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่ว่า เดี๋ยวพอทางอเมริกาทางที่เราทราบกันได้เปลี่ยนประธานาธิบดีใช่ไหมได้ประธานาธิบดีคนใหม่นะครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่า geopolitical จะเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นอย่างไรนะครับ จะหนักจะเข้มข้นมากขึ้น หรือเป็นอย่างไรนะครับ แต่ที่แน่ ๆ เลยทิศทางของ deglobalization ก็คือแต่ก่อน ทิศการทำธุรกิจของของโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางประเทศ ยู เอส นะครับเขาก็จะมี supply chain ที่ ซับซ้อนกระจายทั่วโลกพูดง่ายๆก็ เขาจะจะมีโรงงานผลิตอยู่ไกลๆ ก็คือเขาอยู่อเมริกามีการผลิตอยู่ในเอเชียเรานี่แหละนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า globalization แต่พอมีเรื่องประมาณ สาม สี่ ห้า ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ China Trade War ที่เกิดขึ้นมาหลายปี แล้วก็เรื่องโควิดอะไรเนี่ยทำให้โมเดลของการทำ globalization เปลี่ยนไป deglobalize คือหยุดการทำ globalize และกลายเป็น regionalization มากขึ้น near shore near shore สมัยก่อนฝรั่งเรียกว่า offshore คือทำออกไปนอกห่างๆประเทศ near shore ก็แปลว่าใกล้มากขึ้น ก็จริงๆทิศทางนี้ก็ทำมาหลายปีนะครับ แต่ที่น่าสนใจดูคอลัมน์ขวานะครับ คอลัมน์ขวาคือการเปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว การเปลี่ยนแปลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว อย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยก็ก็ขึ้นมาตำแหน่งหนึ่งบวกลูกศรชี้ขึ้น หนึ่ง ก็คือแต่ก่อนก็เป็น สอง แต่นี่แสดงว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย Digital Supply Chain เป็นอะไรที่คนให้ความสนใจมากขึ้นนะครับ ส่วน Big Data ตกมาชั้นหนึ่งแสดง Big Data Analytics ในปีที่แล้วเป็นที่ สอง ตอนนี้ลงมาที่ หนึ่ง นะฮะนะครับ เอ ไอ Artificial Intelligence ขึ้นมา แล้วก็เรื่องใหม่ๆ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นเรื่องของ Supply Chain Investment Visibility Traceability and Location Intelligence นะครับ แล้วก็ Disruption ตกมา สาม ตำแหน่งนะครับ ก็คือแต่เดิมอาจจะเป็นที่ สาม แต่เลื่อนเป็นที่ หก นะครับ Agility and Resilience เป็นเรื่องใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ อืมนะครับ น่าสนใจ Cyber Green ร่วงลงมา สอง อันดับนะครับ ส่วน Geopolitical Deglobalization เป็นเรื่องใหม่ใน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีเรื่องใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ อยู่ สี่ เรื่องนะครับ คราวนี้สำหรับผมทำไมหยิบเรื่องนี้มาคุยกันในวันนี้หนึ่งนี่เป็นทิศทางที่ต่างประเทศเขาเดินไปนะครับ ผมก็เชื่อว่าในระยะ สามถึงห้า ปีก็จะเป็นทิศทางของ supply chain ที่เราจะต้องเดินติดตามเขาไป แต่ถ้าเกิดเราทำงานเป็นบริษัทที่อยู่เป็นบริษัท global อยู่แล้วเป็นบริษัทต่างชาติเนี่ยหลาย ๆ เรื่องเราก็จะจะได้มีส่วนร่วมอยู่แล้วนะครับ คราวนี้อีกอันหนึ่งที่ผมเอามาพูดในวันนี้ก็คือว่า แล้วถ้าเกิดหลาย ๆ คนชอบถามผมว่าจะเรียนปริญญาตรีปริญญาโทเรียนอะไรในเกี่ยวกับ supply chain เรียนด้านไหนนะครับ ยกเว้นเรื่องกิจกรรมของ supply chain เช่น planning sourcing นะครับ fulfillment ดี ซี warehouse logistics ขนส่งอะไรพวกเนี้ยไอ้เรื่องนั้นเป็นเรื่องของกิจกรรมของกระบวนการ supply chain นะครับไอ้เรื่องอื่น ๆ ที่เราควรจะต้องรู้ในเรื่องของ supply chain ก็คือ สิบ เรื่องนี้นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดคนไหนมาทางสาย coding แล้วมีความเชี่ยวชาญเรื่องของ Data Analytics ยังไงผมก็เชียร์นะ ผมเชื่อว่า Big Data Analytics ยังไงก็อยู่กับเราไปอีกนานนะครับ เอ ไอ ก็เป็นเรื่องใหม่ เอ ไอ ในเรื่องที่สามเป็นเรื่องใหม่นะครับ ก็คราวนี้ในบางเรื่องอย่าง เอ ไอ ถ้าเกิดถ้าเรามาอยู่จากสาย ไอ ที เรามาจากสายเอ่อ ที่อะไร programming เนาะนะครับที่ไม่ใช่ตัว supply chain ที่มาสาย operation หรือแม้การจัดการ supply chain เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ coding เก่งๆ ถ้าเรา coding ได้ก็ดี แต่อย่างน้อยเราต้องเข้าใจนะครับ สิ่งที่สำหรับผมเองที่เป็นเรื่องที่ผมสนใจเนาะนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Digital Supply Chain นะครับที่มันจะผูกเรื่องเกี่ยวกับการทำ Supply Chain Transformation การเปลี่ยนแปลง Supply Chain เปลี่ยนรูปแบบเป็น Digital Supply Chain นะครับหัวข้อที่ ห้า กับหัวข้อที่ หก นะครับ Visibility and Disruption Management อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมสนใจนะครับ ผมว่ายังไงก็ตามเรื่องของการจัดการการหยุดชะงักหรือ disruption หรือการจัดการความเสี่ยงเนี่ยต่อให้มันตกมาสามอันดับ เพียงแต่ว่ามันแค่อาจจะไม่มีอะไรที่มันดูวุ่นวายในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา แต่มันก็เป็นเรื่องอะไรที่เราข้ามมันไม่ได้เลยนะครับ การประเมินความเสี่ยงการหาข้อมูลเกี่ยวกับการหยุดชะงักทางด้านการจัดการ supply chain ยังไงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เรื่องที่ เจ็ด เป็นเรื่องที่ผมอาจจะต้องติดตามต่อไปเดี๋ยวมีโอกาสไว้จะหาข้อมูลมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะนะครับ ก็คือเรื่องของ agility ที่แปลว่าความคล่องตัว แล้วก็ resilience ที่แปลว่าความยืดหยุ่นนะครับเป็นเรื่องใหม่ใน สองพันยี่สิบสี่ ที่จริงหัวข้อนี้ผมเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของ resilience เนี่ยนะครับ resilience คือข้อ เจ็ด เนี่ยผมก็พูดมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ ในสมัยก่อนตอนที่ผมเคยเล่า แต่คราวนี้ผมเองเนี่ยแต่ตอนนั้นเล่ามา สองสาม ปีละนะครับ ในในช่องแดงถ้าเกิดเพื่อนคนไหนสนใจก็ไปลอง search ดูก็ได้ พูดไปหลายที แต่คราวนี้เดี๋ยวจะติดตามดูว่ามันมีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาบ้างนะครับ เรื่องของ แปด เก้า สิบ นะครับนะครับก็ก็ก็ยังสำคัญนะครับ เรื่องที่ผมอยากให้จับตาก็น่าจะเป็นเรื่องที่ที่ที่เก้าเออโทษทีฮะเรื่องที่ สิบ ว่าพอเราได้ประธานาธิบดีคนใหม่แล้วนะครับไม่ใช่เรานะหมายถึงอเมริกาได้ประธานาธิบดีคนใหม่แล้ว จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกระทบในเรื่องนี้บ้างก็คงต้องติดตามกันนะครับ โอเคเพื่อนๆทักทายมาหลายคนนะครับ คุณ พี เจ ซี V Engineer สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ คุณเมื่อกี้มีท่านหนึ่งผมมองแป๊บหนึ่งก็ว่าจะตอบไม่ท่านตอบนะครับ คุณจะคุณอะไรนะขอโทษทีถ้าเกิดไม่ได้ทักทายที่ทักทายมานะครับจะอันหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าก็คือว่าจริง ๆ ใน สิบ ข้อเนี่ยมันมีอะไรที่ที่จริงมันเป็นเรื่องที่มันผูกโยงกันอยู่เหมือนกันนะนะครับ อย่างเรื่องแปลว่าอะไรครับ อย่างเรื่อง เอ ไอ เอ ไอ หรือ Artificial Intelligence เนี่ยมันถ้ามุมมองของผมมันคือมันเป็นมันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะยกตัวอย่างข้อ สอง กับข้อ สามเนี่ยมันไปด้วยกัน <laughs> การทำ Big Data และการทำ Analytics คือการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็คือใช้ เอ ไอ เป็นตัวช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Weak เอ ไอ หรือ Strong เอ ไอ ส่วนใหญ่แอปพลิเคชันส่วนใหญ่ เราจะเรียกว่า Weak เอ ไอ Weak เอ ไอ แปลว่า เอ ไอ ที่เขียนขึ้นมาเพื่อเฉพาะกิจนะครับจด เอ ไอ จะเป็นเรื่องใหญ่เลยทั้งหมดนะครับ หรือไม่ต้อง Chat จี พี ที อะไรพวกนี้มันก็จะเป็นปัจจุบันมันก็ยังเขาจัดเป็น weak อยู่ไหมนะครับ แต่มันก็เก่งแล้วครับ แสดงว่า เอ ไอ มันเป็นถ้าเป็นมองผมก็คือมันเป็นเป็น solution อันหนึ่ง ซึ่งจะ apply เข้ากับหลาย ๆ เรื่องนะครับ หรือคำว่า Digital Supply Chain เองเนี่ยข้อในข้อหนึ่งเนี่ยมันก็คือในการที่มันจะเป็นดิจิตอลได้เนี่ย หนึ่งแหละมันเป็น digitization คือเปลี่ยนจาก manual แปจากกระดาษให้เป็นดิจิตอลให้หมดนะครับ แต่แน่นอนมันต้องประกอบเรื่องของของ ไอ โอ ที เรื่องของ เอ ไอ ไปควบคุมนะครับฉะนั้น เอ ไอ จะแฝงตัว เอ ไอ จะแฝงตัวอยู่ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ อย่างเช่นเรื่องข้อ ห้า ของ visibility and traceability อะไรเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ visibility นะ อย่างวันนี้ผมไม่มีโอกาสเดี๋ยวผมจะมา demo ให้ดูนะ วันนี้ผมได้คุยกับบริษัทหนึ่งครับ เขาทำแอปพลิเคชันสำหรับ track คอนเทนเนอร์จริงก็ทำแอป สอง ตัว แต่เอาตัวแรกดีก่อน เราแค่ใส่เบอร์ global เอ่อ bill of อะไรนะ global ไม่ใช่ global master bill of lading นะครับ ไม่ว่าในนั้นจะมีกี่ตู้คอนเทนเนอร์ก็ตาม เดี๋ยวโปรแกรมตัวเนี้ยมันก็จะดาวน์โหลด พร้อมทำอารมณ์ประมาณ Google Map อะให้ดูเลยว่าตู้คอนเทนเนอร์หรือไอตัวขนส่งเที่ยวนี้ของเราอยู่ที่ไหน พร้อมทำทางพยากรณ์ทำ predictive โดยใช้ข้อมูลจากดาวเทียม จะจะบอกเราว่าเรือลำนี้ที่ขนของของเรามาหาเราเนี่ยมีโอกาสจะ delay หรือเปล่า แล้วเพราะถ้าเกิดมันเกิดการ delay มันก็จะส่ง notification จำได้ว่าเข้ามาที่ไลน์ด้วยนะในเรื่องของข้อ ห้า อันนี้ผมชอบนะ visibility แน่นอนตอนนี้ก็ยังอยู่ใน roadmap เขาอาจจะทำต่อประมาณว่า ผมก็ถามเขาว่า แล้วมันจะเอาเรื่อง disruption มาได้ไหมข้อ หก เวลาเกิดพายุเกิดอะไรพวกเนี้ยเราสามารถเอาข้อมูลเหล่านี้มาพยากรณ์ได้ไหมว่าแนวโน้มที่คอนเทนเนอร์เราจะ delay เนี่ยได้ไหม เขาก็บอกว่าอันนี้อยู่ใน roadmap ก็แปลว่ากำลังหาข้อมูลแล้วก็เพิ่มเติมมาเพื่อทำให้การทำ predictive หรือการพยากรณ์ว่าเรือลำเนี้ยที่ขนของเราเนี่ยจะมาตรงเวลาหรือเปล่าเนี่ยก็จะทำให้แม่นยำมากขึ้น แต่อย่างน้อยอันหนึ่งที่เขาเล่าให้ผมฟังคือเขาจะไปเอาข้อมูลประเภทถ้าเรือปิดเปิดอะไรพวกนี้ซึ่งมันก็ประมาณว่าเสียเวลา delay นะครับงั้นจะที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะว่าจะเห็นว่าข้อ สาม เอ ไอ เอ่อ visibility traceability แล้วก็ disruption เนี่ยมันก็มาผูกโยงกันได้หมดนะ <laughs> ในในในเรื่องของการจัดการ supply chain ดังนั้นถามผมเรื่องเทรนด์ทั้ง สิบ ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่เราทำงาน supply chain กันทั้ง สิบ เรื่องนี้ถามเพื่อนๆสนใจเรื่องอะไรบ้างนะนะครับมีใครสนใจอะไรบ้างเรื่องไหนบ้างนะครับ คราวนี้อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ผมขอข้ามไปเพราะอธิบายไปแล้วนะครับ อันเนี้ยเป็นตอนที่เขาทำประเมินกันนะครับทำประเมินกันว่าควรอะไรควรจะเป็น top สิบ จะเห็นว่าเขาไม่ได้หยิบเอามาง่ายๆเลยเนาะว่าแต่เขามาทำตารางตัวนี้ขึ้นมา แกนนอนก็คือ likelihood ก็คือโอกาสที่จะเกิดหรือผลและแกนตั้งคือผลกระทบ ก็คือความน่าจะเป็นในการเกิดอย่างเช่น Digital Supply Chain เนี่ยเป็นที่ หนึ่ง ก็คือสูงสูงเลย เก้าสิบเก้า เลยมั้งนะครับเป็นเกือบสเกลสิบ เกือบเต็ม แล้วก็ไล่มาถึง สิบ นะครับก็คือถ้าดู Data จริงๆ Scoring เนี่ยคือแสดงว่าการที่เขาจะบอกอะไรเป็น Top สิบ เนี่ยเขาไม่ได้แบบนั่งนั่งนั่งเทียนเนาะเขาใช้ Data ขึ้นมาเซฟ Top สิบ เนี่ยได้พูดไปละ Top สิบเนี่ยได้พูดไปละนะครับ ส่วนมันยังมีอีก สิบ สิบ อีก เก้า ตัวที่เหลือที่เขาไม่ได้ใส่ Top สิบ ผมมานั่งอ่านดู Top สิบ ตัวเนี้ยก็เลยหยิบให้เพื่อนๆดูว่าก็เป็นอะไรที่น่าสนใจที่เราอาจจะต้องติดตามเทรนด์ในอนาคต บางตัวผมอ่านผมยังนึกไม่ออกเลยว่ามันคืออะไรนะครับ อ่ะแต่อะไรในตัวพอเข้าใจ adaptive shoring supply chain network เออไอตัวเนี้ย เดี๋ยวต้องไป search สักหน่อยว่ามันคืออะไร อารมณ์มันน่าจะแปลว่าถ้าเราตีคำว่า adaptive supply chain network เนี่ยก็คือ network สมมติการ การขนส่งการสั่งซื้อของ network ที่มันสามารถปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์เนี่ย adaptive แต่ต้องเข้าไปหาลึกๆว่าเรื่องนี้คืออะไร แต่เป็นเรื่องน่าสนใจนะ ดูลึกกว่ามากขึ้นนะครับ adaptive shoring ไอ shoring คำนี้ก็เป็นเรื่องของ near shore on shore off shore on shore ก็แปลว่าอยู่บนอยู่บน shore ที่เหมือนชายทะเลอะ on shore ก็คืออยู่บนประเทศเรา near shore ใกล้ๆกับประเทศเรา off shore ก็แปลว่าไกลๆประเทศเรา ถ้าเกิดมัน adaptive shoring supply chain network ก็น่าจะเป็นเรื่องของ supply chain network ที่มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตาม สถานการณ์นะแต่สถานการณ์อะไรบ้างล่ะอ่าตัวนี้ยังยังไม่เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลเพิ่มในข้อ สิบเอ็ด นะข้อ สิบสอง supply chain robotization automation อ่า มันพอได้ความอยู่ มีหลาย ๆ เรื่องที่น่าสนใจเนาะ next generation transportation and sustainable logistics next gen transport and sustainable logistics เพื่อน ๆ ลองเดาซิว่า ถ้าเราจะต้องทำเรื่องของ next gen transportation and sustainable logistics เนี่ยมันจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง แน่นอนมีคำว่า sustainable ก็ต้องเป็นเรื่องของ อี เอส จี นะ environment social and governance เดาเอาว่าน่าจะเอนไปทางด้านเรื่องของ environment เนาะ อาจจะพูดถึงเรื่องรถที่เป็นรถไฟฟ้าแหละ รถไร้คนขับและรถอะไรพวกนี้นะแต่ next แต่ next gen เนี่ยอะไร เดี๋ยวต้องไป search นะครับ ข้อ สิบห้า เป็นผมอ่านคำนี้เป็นเรื่องของ demand sensing supply chain demand sensing ก็เป็นเรื่องของ การส่วนหนึ่งของการพยากรณ์ละกัน ในการ sense ที่แปลว่า sensing รู้สึกนะนะครับ คือติดตามความต้องการ sensing เนาะ คราวนี้มันใช้เขาใช้คำว่า self self stabilizing self stabilizing stabilize ก็คือการทำให้มันเสถียร self stabilize ก็คือทำได้เสถียรด้วยตัวเอง ก็น่าจะเป็นเรื่องของ optimization algorithm อะไรสักประมาณนึงแหละ ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำพยากรณ์ เดี๋ยวไอ้ห้าคำไอ้ฝั่งคำขวาทั้งกลุ่มเนี่ยนะครับ หลาย ๆคำเนี่ยเป็นอะไรที่แปลก ๆ ใหม่ ๆ นะ นั้นก็เลยหยิบเอามาให้เพื่อน ๆ ดูเผื่อคนไหนที่อยู่สาย supply chain แล้วเกิดสนใจเรื่องนี้ หรือถ้าเกิดใครกำลังทำปริญญาโทปริญญาโทอยู่เนี่ย ไอ้กลุ่มนี้ น่าจะเป็นติดตามอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าของ supply chain เราต่อไปเนาะนะครับ